สวัสดีเด้อทุกๆคน มาเฮาสิมาเบิ่งงานผูกแขนออกกรรมเพิ่นว่าน่ะเป็นแนวใดพี่น้องมาดูกันนะทุกคน ผูกแขนออกกันจอนดงจอนดง ธรรมเนียม
ปกติเราไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรแบบนี้นะผมนะ
คนบ้านเรา มาดูดิบรรยากาศเขาอะ
ปกติไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรแบบนี้นะ บรรยากาศงานบุญแบบนี้นะไม่ค่อยได้ถ่าย
ท่อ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 ต้องเอาโซ่นะเพิ่นว่า
พอดี
โอ้โห
เพื่อนๆที่เป็น
งาน
creator ด้วยกันเขา มาถ่ายนะผมก็ตามมาก็สักนิดนึงล่ะให้ทุกคนได้ตาม
เต็มเลยเต็มไปไปไป
วัฒนธรรมประเพณีของ
เด้อเบอร์เด้อเอา เอางานอย่างนะแก้กรรมบ่ ออกลูก
ออกกรรมออกกรรม
ออกกรรมบ่
ออกกรรมก็คือออกจาก
อ๋อ
การอยู่ไฟของไทยบ้านเฮา
ผูกแขนเราสิผูกแขน
มาผูกแขนลานก็
ค่อยๆได้พี่กุ๊กไก่เอ้ย
กิ้งลงไปก็
<laughs> มีคนเป็นห่วงกุ๊กไก่
อาจจะหัวเลยด้วย
ไม่ลอยไปลง
อ้าวเขาไปไหนกันหมดอ่ะอ๋ออยู่นี่
เด้อ
เนี่ยล่ะมาผูกแขนนี่ มาอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ผูกแขนผูกแขน ออกกรรมเนาะออกแต่อยู่ไฟนะได้ลูกน้อยออกแต่อยู่ไฟแล้วก็ผูกแขนรับขวัญ แม่ลูกนะครับ
อันนี้ก็ลูกเจ้าเบิดนี่ นี่คือการบะ อันนี้หลาน
คนที่เท่าใดแล้วนี่
อันนี้ ลูกเนาะ
คนที่สามโอ้คนที่สาม
เอาบักลาเด้อไว้ซื้อกินลูกบัดนี้เด้อ ให้แม่เพิ่นให้เอาลูกเอา อยู่ดีไม่แห้งได้
อืม อืม
คำคูณเด้อ
มาคำคุณคำคุณ มา
จากแม่ได้
เอาเสื้อไฟอ่ะดิ
ลืมมาถอดแว่นตา
อยู่ใต้หันดิ
เอา
นี่ครับบึงญาติพี่น้องเพิ่นก็มาเดี๋ยวนี้เป็นงานผูกไอ้แขน
เอานอนบ่ล่ะ
จักปีแล้วนะ 25เนาะ
ฝ้าวแข็งแหงเด้อฝ้าวไปแบกมัน
แข็งแห้งผู้หญิงผู้ชาย
หยอกหยอกกันเด้อหยอกหยอกกันเด้อ ผู้หญิง จักมือแล้วนี่
ผูกแขนออกกำบอกพี่น้อง
สาวมือ
กำ
เดี๋ยว
ดังถึง มาเบิ่ง
ใหญ่โตอย่าดื้อนะ สอนง่ายนะ
เป็นคนหาเงินเก่งเงินปีกับไก่
ช่วยเหลือพ่อแม่ครอบครัวเนี่ยได้หลายๆนะ หลับปุ๋ยเลย
อ่ะถือให้เด้อ
เที่ยวกลางคืนเก่งเหมือนป้าเอาไม่ใช่
ป้าบอกว่าโอ้นี่แหละหาตัวแทนแล้วได้แล้ว
ว้าวเสียงคอย
เว้าบ่เป็นเด้อ คิดเอาให้ดี ให้ดี ให้มีแฮงเด้อ
แม่ก็รู้ว่านี่แหละแม่
อันนี้เด้ ชื่อหยังนี่ ผู้หญิงเหรอวะ นางหยังนี่
ยังบ่ทันมีชื่อ
นางยังบ่ทันมีชื่อเนาะ
ช่วยอะไรจิบลังเอ้ย
ใหญ่ไวเด้อ
ดอกนี้ก็เข้าหน่อยแม่
แม่ สาธุ ปัจจุบันมือร้อนเสียง
มาโอเคเลย อยู่ดีมีแฮงเด้อ มั่นยืน สุขภาพแข็งแฮงเด้อ
อยู่ดีมีแฮง หมดเด้อ Next one คนต่อไป
ได้แล้วบ่
อยากช่วยคนทุกข์ยากหลาย
ๆ โดย
นั่นแหละ เอาพวกขี้ยา สูบยาแหละ
อ๋อ เบิ่งบันไดเฮือนลาว บันไดเฮือนลาวนะครับ
มีเมียมาซื้อที่ไว้นี่เนี่ย
แม่สาวลาว ล้างถ้วยล้างชาม
พี่เอกไม่ใช่เหรอ เจ้า
มาผู้สาวลาวล้างถ้วย เบิ่งวิวเฮือนเพิ่นทุกคน คักอยู่ได้นี่ กองไฟดังไฟอยู่ทางใต้นี่
สาว
เออ
ถ่ายรูปกันหน่อย ถ่ายรูปกันหน่อย พี่เร็ว เอกมา สั่งให้ไฟมันติด
ดังติดมันก็ฮ้อนตัวเอง
โอ้ย เบิ่งบันไดลาว โอ้ย สไลด์ลงเลยทุกคน สุดยอด มากินข้าวกันเด้อทุกคน มางานผูกแขน กินข้าวซะก่อน กินข้าวซะก่อนนะ วิวดีเด้อ นี่ครับ เบื้องหลังเขา
ความหมู่บ้านของเขา
คอกไก่ เด็ดขนาดเลย
นี่คอกไก่หลังบ้าน หมานอนเฝ้าครับ อยู่หลังติดเขาเลย
อื้อหือ คักเลย สุดยอดเลย กินข้าวนะครับทุกคน ลาบแบ้บ่นะ
วันนี้วันพระใหญ่
ลาบแบ้บ่
วันนี้วัน
แบ้หรือเนื้อ
วิสาขะ
มากินข้าวเด้อทุกคน กินข้าวนะครับ อยู่งานผูกแขน
พระใหญ่
ออกไฟอยู่ทางลาวนะครับ
เป็นวิสาขะ
กินข้าวกัน
ไปทำบุญ
เบิ่งวิวสวยๆ นี่ครับ เฮ้ย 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 เฮ้ย
จะไปกลับไปที่เดิมเหรอ